สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วงเกมคริปโตนะครับผมก่อนอื่นเลยผมขอพูดนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนหรือเชิญชวนมาลงทุนนะครับเป็นแค่คลิปรีวิวเกมนะผมว่าเกมสมัยนี้มันพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วกับเอาข่าวสารมาใหม่ใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับผมลิ้นพันกันตั้งแต่แรกเลยเนาะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเพราะว่า พอดีไปปั่นงาน nft นะครับคือไปทำ whitelist นะครับผมถ้าถามว่าได้ไหมก็ตอบเลยว่าไม่ได้นะผมเป็นงานที่ยากมากเลยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับผม whitelist นะมันเป็นอะไรที่ได้ยากมากนะครับ แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะแต่คนที่มีภาษาอังกฤษเก่งๆนะครับหรือคนที่ใช้ภาษาอังกฤษในการพิมพ์เก่งๆนะครับ ก็จะได้ มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าเนาะในการที่จะได้ whitelist โอเค เรากลับมาที่เกมของเรานะครับผม เกมที่ผมจะมา สุ่มให้ดูในวันนี้นะผมต้องบอกว่าสุ่มเนาะ ก็คือเกมนี้ของ Wonder Hero ผมเล่นมาได้หนึ่งเดือนแล้วเนาะ ผมก็สะสมกล่องนะครับผมเพื่อจะมาทำคลิปนะ แล้วก็มาดูกันหน่อยนะว่าตัวละครผมไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ มาดูที่ฮีโร่นะฮีโร่ผมก็ยังมีสามตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นก็คือการอัปเกรดนะครับตัวละคร skill หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ผมก็ อัพไปถึงระดับที่สามแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้นะผมจะกดให้ดูนะครับ
Okay.
ในการอัปเกรดนะมันจะต้องใช้ทั้งเหรียญสีฟ้าแล้วก็เหรียญสีชมพูด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเป็น อย่าง ห้าดาวนะครับผม อัพแต่ละครั้งใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับเหรียญสีฟ้าผมมีแค่สี่ร้อยกว่านะสี่ร้อยกว่าเนี่ยคือผมได้จาก quest ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อ่า คือ daily day ลิ้นพันคือ daily quest นะครับคือ quest ประจำวันใช่ไหมมันต้องอัปเกรดของหนึ่งอย่างนะครับผมอันนี้ผมทำได้เนาะ แต่หลังจากนี้ผมว่าจะเริ่มยากแล้วเพราะว่า มัน มันใช้เงินเยอะนะครับผม แต่ว่าก็ยังพออัพได้อยู่นะผมก็ยังไม่ถอนเงินออกมานะครับเท่ากับตอนนี้ เงินที่ผมถอนออกมาเนี่ย ตอนนี้คือเท่ากับหยุดหมดแล้วนะครับผม เอาออกมาได้แค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญเองเนาะยี่สิบ กว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม อ่าแล้วก็มาดูกันเนาะอันนี้เป็น weekly quest นะครับผม weekly quest นี่ก็คือ อันที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นตัว enchant นะครับ equipment ตัวนี้นะ บรรทัดล่างสุดนี่นะครับ มันต้องอัพ ของถึงสิบชิ้นด้วยกันนะ อ่าแล้วตอนนี้มันอัพเยอะนะครับผมใช้ตังค์เยอะนะผมก็ไม่รู้ว่า อาทิตย์ต่อไปเนี่ย ผมจะสามารถทำ quest นี้ได้เพื่อที่จะเอากล่อง ของรายอาทิตย์ได้หรือเปล่านะครับผมเป็นกล่องสีแดงนะ อืม ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ แต่ผมว่าผมคงทำไม่ได้แล้วล่ะ น่าจะหมดงบในการทำนะเพราะเอินมาไม่พอที่จะเอาไปใช้นะครับ อ่า แล้วก็มาดู ด่านกันนะครับผม ด่านผมมาถึงด่านนี้แล้วเนาะ เจอตัวหัวหน้าแล้วนะผม เดี๋ยวผมจะเล่นทีนึงนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดกันนะครับผม ไหนๆก็เหลือหนึ่ง energy นะครับ ของผมอัปเดตสามจนถึงสี่เลยเนาะ สามกับสี่ไม่มีต่ำกว่านี้แล้วเนาะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกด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  auto อยู่ ควรที่จะเล่นเองนะครับผม ไม่ควรกด auto นะครับผม ก็ คนที่เล่นก็น่าจะรู้แล้วครับว่า มัน มันลำบากมากเลยนะครับ
早く。
อ่า ตรงนี้ดีกว่านะ ไม่ถึงนะครับ นี่แล้วกัน เพราะว่าการเล่นเองเนี่ยมันจะเก็บ skill ulti ไว้ใช้ในด่านต่อไปนะครับ แต่ตัวต่อไปเนี่ยโหดมากเลยนะ ผมก็ต้องเล่นให้ระวังกว่านี้หน่อยนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ นี่เลเวลผมก็ประมาณ ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ
償いな
มาตรงนี้ละกันแล้วก็อันนี้
一発で終わらせてやる。
ไม่ถึงอ่ะ มาตรงนี้ละกันเนาะ อ่า ยิงไปก่อนนะครับ โอเค พอมาถึงด่านหลังๆนะครับ monster มันก็จะตายยากขึ้นนะครับ ยากขึ้นมากเลยนะครับ อ่า ไปตรงนี้
償いなさい。
อ่า ตรงนี้ละกัน โอเคครับ ไป เก็บ ulti ไว้ก่อนนะครับผม ผมไม่คิดว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะ แต่ว่าจะพยายามนะครับผม เอ่อ ทำไมต้องมาแนวนี้ด้วยเนี่ย เอ่อ เอานี่มาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ละกัน ไม่น่าตายนะ เอาตัวนี้ให้ตายไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาตาย กะผิดนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือเป็นการเก็บอันตินะครับ ไอ้นี่ก็ตีแรงเหลือเกิน
一発で終わらせてやる。
มา ปังปังปังนะครับ ปืนแรงมากเลยครับ ซาร่านี่ยิงอย่างแรงเลยนะครับ
一刻も早く。
แรงกว่าเคียวผมเยอะเลยนะ เคียวผมแปดร้อยอะดูซาร่านะครับ ขึ้นหลักพันอะ เฮ้ย เฮ้ย
ターゲット。
โอเค
償いなさい。
มาทางนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะว่า เจอบอสจะผ่านไหมเนาะ อืม ยังไงก็ยืนตรงนี้ก่อนละกัน
一発で終わらせてやる。
แล้วก็
償いなさい。イエスサー。
เก็บตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย โอ้โห เข้าระยะประชิดเลย อ่า อันติได้แล้วนะครับ
一発で終わらせてやる。
อันติก่อนเลยนะ
いでよ、戦闘兵器。
เซนโตเฮกิ เฮ้ย ทำไมโดนตัวเดียว อ่า ถ้าผมเปิดอันติไอ้ตัวนั้นยังไม่โดนนะครับ แต่คงต้องเปิดแล้วนะครับผม
一刻も早く。
มา
これが私の裁きよ。
แล้วก็เปิดตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ผมอยากให้ได้หลายๆตัว ผมยังไม่เปิดตัวนี้แล้วกันเนาะ ผมอยากจะไปเก็บตัวข้างหลังด้วยอ่ะ โอเค ให้มันตายไปก่อนตัวหนึ่งเนาะ โอ้ย เข้าหลังอ่ะ อือหือ เปิดได้ไหมอ่ะ เปิดได้อยู่นะ อยู่ตรงนี้แล้วก็เปิดอันติ
償いなさい。
ได้สามตัวนะครับ โอเค
燃えてきたわよ。
แรงอยู่นะครับ โอ้ย จะจะจะไม่รอดแล้วตัวนี้
一発で終わらせてやる。
อ่า น่าจะยิงตายอยู่นะ เดี๋ยว เอาตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วตัวนี้มาเอาเลือดดีกว่านะครับ
一刻も早く。ターゲット確保。
โอเค ตามนั้น โอเค อือหือ อ่า ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้
一刻も早く。
หลบไปก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่า
確保。
มันจะเป็น skill ที่แรงขนาดไหนเนาะ อ่า ตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อือหือ เอาอีกแยะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ
一発で終わらせてやる。
อันนี้ได้อยู่นะ
一刻も早く。
โห ต้องไปเข้า โอ้ย
頑張るぞ。
นี่ได้อยู่ เอาเลือดก่อนนะครับผม ตาม โอ้โห ตามมาเตะถึงที่เลย อะไรกันเนี่ยฮะ
頑張るぞ。
หลบก่อนนะครับ แล้วก็
償いなさい。
ยังไงก็ต้องฆ่าให้มันตายไปสักตัวหนึ่งก่อนเนาะ เรียบร้อยนะครับ อือหือ เตะคู่ หืม เข้าใกล้ไม่ได้เลยน่ะ ยังไงดีล่ะ
ターゲット
อันนี้ก็ต้องมาทางนี้ก่อนเนาะ
確保。頑張るぞ。
ได้อันติด้วยนะ
頑張るぞ。
อยากไปฝั่งนี้แต่มันไปไม่ได้นะครับ ถ้าโดนเตะทีจะตายไหมเนี่ย เปิดอันติตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
一発で終わらせてやる。
หันมา
いでよ、戦闘兵器。
อือหือ เบาจัดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะต้องเอา
一刻も早く。
ตัวนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ เผื่อมันเดินไปไกลเนาะ โอเค
さて、お仕置きの時間だ。
ตายไหมนั่นน่ะ เรียบร้อย เนี่ย เออ ใจเย็น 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
頑張るぞ。
โอ้โห รอดไหมนั่นน่ะ
償いなさい。
เปิดอันติก่อนนะครับ ตัวนี้ลงมาข้างล่าง เปิดอันติก่อนแล้วกันเนาะ มา
これが私の裁きよ。
อืม จัดไป
一発で終わらせてやる。
ไม่ถึงนะครับ อ่ะ เพิ่มเท่าไหร่เนี่ย โดนเข้าหลัง โอ้โห โอ้โห ติดดอทนะครับผม
イエスサー。
เปิดอันติใส่ก่อนนะครับ ปัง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  พันหกนะครับ
一刻も早く。
อ่า ตัว sniper ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า
一発で終わらせてやる。
อืม มาตรงนี้แล้วกันเนาะ ยอมเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผม มา โอเค โอ้โห ไม่ได้อีกอะ
一発で終わらせてやる。
ต้องลงตรงนี้เหรอ ข้างล่าง
償いなさい。
มองไม่ชัดเลยนะครับ ว่าตรงไหนต้องอยู่ตรงไหนบ้าง
ターゲット確保。
คงต้องยอม
一発で終わらせてやる。
ยอมโดนตัวหนึ่งนะครับ
イエスサー。
อ่า ตัวนี้หลบมาตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้
償いなさい。
มองไม่เห็นเลยอ่ะ โห โดนหมดเลยอ่ะ
一刻も早く。
ตัวนี้หลบไปไกลกว่านั้นได้ไหมอ่ะ
イエスサー。
ตรงนี้แล้วกันนะครับ
一刻も早く。
ผมว่ามันน่าจะตายนะตัวนี้ เอาลองดูครับ ตายไหม โอ้โห ไม่ตาย เหลือเลือดพันหนึ่งนะ
さて、
โดนเข้าไปครับเต็มเต็ม
お仕置きの時間だ。
หวดเข้าไป เอ่อ
償いなターゲット
โอ้โห ไม่ได้
確保。
ตายได้แล้วมั้ง เออ ผ่านแล้วนะครับ มา ได้อะไรมั่งนะ โอ้โห ได้แต่ขวด อี เอ็กซ์ พี นะครับ
やろうぜ。
โอเค จบแล้วเนาะ กับการผ่านด่านบอสไปด่านต่อไปแล้วนะครับ ก็ chapter แปดแล้วนะครับ ขอกดเข้าไปดูหน่อยเนาะ ก็ บอส โอเคครับ ค่อยว่ากันเนาะ เรามาสุ่มกล่องกันดีกว่านะครับ
力が増すのを感じる。
ผมมีอยู่สิบกล่องนะ
Okay.
กล่องสีฟ้าสองกล่อง ถ้ากล่องแรกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะเป็นกล่องที่ได้ skin นะ
Wow.
กล่องสีฟ้าด้านหลังนะครับผมอันที่สามเนี่ยจะเป็นกล่อง ที่ได้พวก Equipment นะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าได้อาวุธหรือเปล่า แต่ได้พวกเกราะแน่นอนนะครับ ส่วนกล่องสีแดงเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าได้อะไรนะ ถ้างั้นผมไปเปิดกล่องที่ไม่ดีที่สุดก่อนนะครับ นั่นคือกล่องนี้เนาะ เปิดห้าเลยละกันนะครับ นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ อยากรู้ว่าเปิดเยอะได้อะไรบ้างนะครับ กดหนึ่ง สอง สาม กดเลยละกันนะครับผม เฮ้ย ได้ skin เต็มเลย เฮ้ย skin ซ้ำด้วยอ่ะ ผมจำผิดเหรอ แสดงว่ากล่องนี้อาวุธเหรอ ก็ ให้เปิดทีละกล่องด้วย โอเคครับ ตั้งจิตและอธิษฐาน แล้วก็กดช่วงทีเผลอไปเลย โอ้โห สามดาวนะครับ รออะไรล่ะรัวอีกทีนึงสิ โอ้ยสามดาวนะครับ เอ่อ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม นับ หนึ่งถึงห้า แล้วก็จิ้มจิ้มเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จิ้ม แล้วก็จิ้มอีกทีหนึ่ง สามดาวมาอีกแล้วนะครับ เอาล่ะ ต่อไปนะ ก็เป็นกล่องแดงนะครับ ทีเผลอก่อนหนึ่งทีเลยละกัน อูสามดาวอีกแล้วอ่ะ เหมือนจะได้เหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับ นับหนึ่ง นับ สองกดครับ ไม่มา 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ หนังสือนะครับ แต่สามดาวอ่ะ กดทีเผลออีกทีนึงเลย วิ skin น่ะ สี่ดาวครับ หมดไปแล้วนะครับผม
力が増すのを感じる。
มาดูกันนะ อ่า นี่ผมได้ skin ตัว ตัวนี้ เฮ้ย แล้วผมได้หนังสือด้วยนี่นะ เอาไม่มี skin เหรอ อ๋อ มีแต่หนังสือ skin นะ โอ้โห ไม่มี โอ้โห มี skin ไม่มีอาวุธ โอ้โห ตัวเนี้ย ตัวนี้มี skin แต่ไม่มีอาวุธเหมือนกันใช่ไหม เอามีอาวุธครับ ผมได้ตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้ว ขอดูหน่อยนะ อ่า อันนี้ Attack นะครับ Damage Cyborg หกเปอร์เซ็นต์ Attack บวก อันนี้ Critical อันนี้ดีกว่าเนาะ Cyborg ใส่เลยละกันนะ อ่า แล้วก็ได้ skin ด้วยนะ skin เป็น เอช พี กับ โอ้ เวทมนต์นะครับ ก็ เฮ้ย นี่อัปเดตไม่ไม่ไม่ยังยังนะครับ สี่ดาวนะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับดี แต่ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ โอเค เท่ากับตัวละครผมก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวดูอันนี้หน่อยนะครับ อาวุธก็ไม่มีเนาะ มีอีกไหมอ่ะ หมดแล้วนะครับ ดาวกระจายก็ไม่มีนะครับผม ผมว่าผมได้ตัว skin ของตัวนี้มาหลายตัวนะ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยผมดูก่อนนะ โอ้ skin สี่ดาวทั้งหมดเลยนะครับ
Wow.
อืม มันเอาไปขายได้นะผม skill ตัวสี่ดาวเนี่ย ก็ราคาก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม ประมาณ ขั้นต่ำก็น่าจะสามร้อยนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องต้องขออภัยนะครับผม แต่ตัวอื่นก็คือใส่ไม่ได้เลยเนาะ ก็ตามนี้นะครับ เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอางี้ดีกว่านะ ถ้าคลิปนี้ของผมมีคนกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยไลค์นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เนี่ย ขาย skin สองอันเนี้ย แล้วก็ ผมก็จะเอาเหรียญให้นะ ผมโอนเหรียญให้เลย สำหรับ skin สองตัวนี้นะ คลิปหน้าผมก็จะมาขาย ถ้าเกิดว่าถึงร้อยนะ ถึงร้อยไลค์นะครับ ผมจะมาขายแล้วก็ผมก็จะแจกให้แล้วกันสำหรับคนที่ดูคลิปผมนะ อืม ส่วนกติกาลิ้นพันส่วนกติกติกาการแจกนะครับผม กติกาการแจกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปหน้าถ้ามันถึงนะ ถ้าไม่ถึงก็ขายไปเป็นกองทุนผมแล้วกันนะครับผม
Okay.
โอเคเนาะ เดี๋ยวไปเซตตัวละครแป๊บหนึ่งนะ กดไปอย่างนี้นะครับ เข้าอันไหนก็ได้นะ แล้วก็กดทีม line up นะ แล้วก็ผมก็จะตัวละครเพิ่มเข้ามา เป็นตัวนี้นะ นี่ ก็เดี๋ยวไปอัพอีกทีนะ จะใส่อะไรให้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับผมเจอกันบ๊ายบายครับ